วันนี้ผมมาที่อำเภอบางบัวทอง ซึ่งที่นี่นี่นะครับได้จัดงานกาชาด แล้วก็ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของอำเภอบางบัวทอง เอาละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาชมเลยนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ที่กิจกรรมของงานกาชาดและก็งานของประจำปีของอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
สวัสดีครับอีซูซุแสงฟ้านะครับ ก็มาเปิดบูธที่งานกาชาดบางบัวทองนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า เนาะนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจมาบูธอีซูซุเรามีของรางวัลแจกให้ด้วยนะครับ เพียงแค่มาลงทะเบียน เรามีของฟรีให้นะครับผมมาติดต่อที่บูธอีซูซุได้ครับถ้าจองวันนี้เรามีสิทธิพิเศษให้สำหรับลูกค้านะครับ ก็คือมีส่วนลดให้มีประกันภัยให้ แล้วก็มีของแถมให้ สิบห้า รายการครับ
อ่า
สำหรับในงานกาชาดนี้เท่านั้นนะครับผมรีบๆมาจองกันครับอีซูซุสุดยอดขอบคุณครับ
ทางอำเภอบางบัวทองและหน่วยงานกาชาดได้ร่วมกันจัดงานประจำปีครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอำเภอบางบัวทองนะครับ และก็งานกาชาดในวันที่ สิบถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งทางหน่วยงานกาชาดนี้ก็จะได้มีการ จำหน่ายฉลากนะครับ กาชาดแล้วก็จับฉลากให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รับรางวัลที่ทางหน่วยงานเนี่ยได้จัดเอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่ได้มาซื้อบัตรนะครับ เราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะครับ เพื่อนๆก็มาซื้อบัตรนะครับ เพื่อที่จะจับฉลากรางวัลกาชาดซึ่งได้จัดให้กับ เพื่อนๆที่มาในงานนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อบัตรแล้วก็จับฉลากที่อยู่ในไหนี้นะครับ เพื่อรับรางวัลตอบแทนจากทางกาชาดเช่นเดียวกัน ครับ เมื่อจับฉลากแล้วก็จะมีรางวัลมากมายนะครับ ที่อยู่ สำหรับสมนาคุณนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่มาร่วมงานในครั้งนี้ งานนี้นี่นะครับจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบเก้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ใช้เวลา สิบ วันนะครับ ที่อำเภอบางบัวทองตรงบริเวณของ วัดเล่งน้อยยี่สองนะครับ เพื่อนๆก็มาได้เลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการจำหน่ายบัตรกาชาดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้จับฉลากกัน ในค่ำคืนนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการแสดงต่างๆนะครับมีโขนให้ดูนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่ทางอำเภอบางบัวทองได้จัดอำนวยความสะดวกและก็เป็นแหล่งบันเทิงให้กับพี่น้องที่มาในงานกาชาดครั้งนี้ นอกจากการแสดงแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆนะครับในเรื่องของความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆที่มาในงานนะครับไม่ว่าจะเป็น ขับรถ แล้วก็ในส่วนของมีดนตรีนะครับมีนักร้องต่างๆในกิจกรรมมากมายรวมทั้งมีร้านอาหารมากมายทีเดียวซึ่งจะให้ท่านได้ชมในเรื่องของ สตรีทฟู้ดที่บางบัวทองที่เราจะนำเสนอในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ